ก่อนเริ่มเกมสุดท้ายกับหลังเริ่มเป็นไงตอนนี้ความรู้สึก
ก็ก่อนเริ่มเกมมันบรรยากาศหลาย ๆ อย่างมันแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบว่ามันอึดอัดอะครับ แบบอะไรมันก็ทำไม่ดีสิ่งแวดล้อมบรรยากาศทุกอย่างทั้ง
โดนไล่ล่าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับทั้งในเกมทั้งรอบข้างทั้งปัญหาในทีมทั้งเรื่องเดิมๆเราก็แบบเหมือนกับว่าแบบเราก็พยายามแต่มันมันไม่ได้มีการทะเลาะกันหรืออะไรครับแต่แค่แบบมันเหมือนเราถกเถียงกันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันเลยแบบ mood ไม่ค่อยดีครับพอมาเกมที่หกเกมสุดท้ายของวันนี้ก็แบบมันเหมือนทุกคนก็รู้แล้วว่าเราเป้าหมายเราคือต้องชนะเท่านั้นเป้าหมายมันชัดเจนเหมือนกันมันก็เลยแบบทุกคนก็เหมือนกลับมาปลดล็อกแล้วก็ alert กันแบบทุกอย่างมันก็แบบโฟกัสกันแบบเต็มที่มากๆครับแบบเม้มแบบเม้มสุดๆครับ
ตอนนี้รู้สึกโล่งไหม
ก็โล่งครับเพราะว่าเราแย่มาทั้งวันเลยครับแบบแย่จริงๆครับมันทำอะไรก็ไม่ดีครับโดนโดนนู่นโดนนี่โดนแบบมันมีหลายทีมที่แบบว่าเขาชิลแล้วแบบเขาจะเล่นอะไรก็ได้เขาซ้อม fight อะไรเงี้ยเราก็โดนเขามาซัดแบบไม่ได้สู้แล้วเราก็เสีย error คนทุกอย่างครับพอมาปลดล็อกเกมท้ายได้แล้วเรารู้แบบเราเราผ่านเราก็เลยแบบสบายใจครับแล้วก็แบบรู้สึกดีครับทำให้เราแบบพรุ่งนี้เราก็ทำเต็มที่ต่อแบบเรามีไฟแล้วก็ได้ลุยต่อครับนั่นแหละครับมีไฟนะครับความรู้สึกมีไฟครับ